มันจังไหนหรอกมัน
เฮ็ดยาอยู่สุรินทร์เด้ บ่รวยจั่งใด
เก่งแล้ว
ฮะ
เก่งขึ้นมาอยู่พุ่น
เจ๊งเบิดทุกอย่างเลยเขาว่า
อืม
รถลารถหยังบ่มีจักคัน
เก่งแล้วขึ้นมาอยู่วัดโคกตาล
อ๋อ เจ๊งแล้วจะมาอยู่พี้
เออ
เพิ่นดีขึ้นแล้วมั้ง
ก็เพราะจังซั่นล่ะ บ่ฮู้นำเขาดอกตอนแล้ว
อ๋อ บ่ฮู้บ่เห็น โอ้ย ตอนรวยรวยคือหยัง รวยมหาศาลเด้สมัยนั้น ไผสิรวยเท่าอันนี้เนาะ ร้านหน้าโรงพยาบาลสุรินทร์เด้ ร้านขายยาน่ะ
เออ
เออ เฮาไปต้มยาให้แกที่ว่าเฮาปั่นจักรยานข้างอันโรงพยาบาลศาลเจ้านะ เฮาปั่นอันเลยไปบ้านที่เว้าให้ฟังว่ามันมีบ้านบ้านหนึ่ง เฮาไปต้มยาเด้ ยาซางกุมารตาแคนคู่ ของเสี่ยติ๊กนี่แหละ
จะไปเฮ็ดหลายอย่างเลย
โอ้ย หลายอย่าง ยังว่า
อ๋อ เฮ็ดแต่เป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย 100 กว่าอย่างยังว่า เขาให้เดือนละ 300 ฮะ
โอ้
มื้อละ 10 บาท ได้เงินมาเสียค่าเทอมศึกษาผู้ใหญ่พอดี
โอ้
<laughs> เรียนศึกษาผู้ใหญ่ได้เงินมาเสียค่าเทอม 300 พอดีวะ
หลายอย่างเลยตัวนี้
หลายหลาย
อย่างอยู่เกิดก่อนหมู่เนาะ
เกิดรุ่นละ เกิดก่อนหมู่ บ่เป็นรุ่นหมู่ เกิดก่อนหมู่
เนี่ย ซ่านออกก็ไปอยู่กัน
ซ่านออกก็ไป
เอ้า ว่ะ
ซ่านออกมาแล้วเฮาก็ไป ศิษย์นำกัน ศิษย์สำนักเดียวกัน ถึงสนิทกันแฮงไงเท่านั้น ศิษย์สำนักเดียวกัน ศิษย์สมอกันนำกันเด้ ไปนำกัน ย่างไปโรงเรียนนำกัน มานำกัน ย่างไปอันประถมปลายนะ ไปนำกันตั๊ว